สวัสดีเจ้าทุกๆคน มาวันนี้มาหากันอีกแล้วนะเจ้า ในมื้อกลางวัน แกงอ่อมหอยขมหอยจูบนั่นเองนะเจ้านี่ แกงใหม่ๆกำลังฮ้อนๆอยู่นั่นนี่ ไปมานี่กินข้าวนึ่งกันเหมาะ ลูกโดดมาเต็มๆเลย <laughs> มา ผลไม้แก้เผ็ดก็คือแตงโมหรือบะเต้านั่นเองนะเจ้า นี่กินข้าวนึ่งแหมเหมาะไป แกงหอยจูบ มามามาไข่บะฮักกระจูบบะฮักกระจูบมาด้วยกันเจ้ามากินเลยเจ้า สวัสดีเจ้าทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราคนเมืองเหนือนะเจ้า วันนี้ลองมาเปิดพัดลมดูดูเหงื่อมันจะแตกขนาดไหน เสียงมันดังเกินไปเนาะ อันนี้วันนี้แกงอ่อมหอยนะเจ้าแกงอ่อมหอยจูบ แก้เผ็ดด้วย บะเตาหรือว่าบะแตงโมนั่นเอง วันนี้กินข้าวนึ่งกันหมดนะเจ้า สดน้ำสักหน่อยใส่ข้าวคั่วด้วยนะ แบบ ยกให้สองนิ้ววันนี้ มา ยังไม่ได้กินข้าว นี่ข้าวนึ่งสิบบาท หมดหมดหมดเด้อ มา หอยเปิ้นทำมาเรียบร้อยแล้วนะ เปิ้นลวกแล้วเปิ้นก็เอาอันหน้าออกเอาอัน ตัดก้นเรียบร้อยแล้ว เปิ้นบอกว่าวิธีอัน กินหอยอะ เวลาจูบมันบ่ออกคือจูบตรงก้น <laughs> อืม จูบตรงก้นแล้วมันจะออกอันนี้บ่ออก หอยตังเพเป็นอันขายเป็นลิตรนะ ลิตรละห้าสิบบาท การที่หอยมันจูบยากจูบง่ายอะอยู่ที่การตัดก้นมันตัว วิธีการอะ แต่ก่อนคือผู้เชี่ยวชาญในการ เป็นเด็กๆเนาะช่วยกันอะเวลาจะแกงหอยที่ เป็นคนแคะหน้าหอยอย่างเงี้ยนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำละหอยอะ แต่ก่อนเวลากินบ้านนอกเนาะเปิ่นไปเก็บมาแล้วก็ ก็มาแกงกันอะ มันหลายอะ ช่วยเยอะก็ต้องช่วยกัน ช่วยกันแคะไม่งั้นจะไม่ได้กินข้าวสักเตือ <laughs> ไม่ได้ซื้อมาจากตลาด ที่เปิ่นแกะให้เรียบร้อยแล้ว มาล้างทำความสะอาดแล้วก็แกงได้เลย แกงหอยจะเป็นอย่างที่ ละออนชอบ หอยไม่ไข่ละ แต่ผู้ใหญ่บ่ชอบ เพราะว่าละออนมันจูบบ่เป็น <laughs> ผู้ใหญ่ต้องมาจูบเพื่อละออนกินไม่ได้กินอ่ะ กินแต่ตรงหัว ตรงไข่มันกินไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นตัวแล้ว จริงๆหอยตรงนี้เดี๋ยวเพิ่งเก็บมาขายนะ มันเป็นไข่เสียดายมัน ใส่ข้าวคั่วข้นๆ ใส่ผักเยอะเหมือนกันนะไม่หายไปในหมดผัก ใส่อันอย่างก็ เห็ดเห็ดบุกเป็นห้องเห็ดบดหรอก ทางเหนือเป็นห้องเห็ดลม เห็ดลมลุมอ่ะ <coughs> แซ่บ กินแบบสุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ เพราะว่ากินหอยมันต้องแบบเนี้ยเนาะ กินแบบ อันก็บ่อร่อย กินหอยที่เปิ้นอัน แกะออกมาแล้วก็บ่ได้น่ะ ต้องจุบเอง ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน ผักไปไหนหมด มีแต่หอย อุ๊ยฮ้อน เหงื่อ ฮ้อน ต้องมีความอดทนด้วยนะ เผ็ด ฮ้อน ตอนเป็นเด็กๆนี่มันจะจุบหอยอะจุบแรงอะซกเข้าไปในคอมันได้เคี้ยวสักคำ มา ต่อด้วย เตา หน้าฮ้อนเลยอ่ะ กินหวานๆเย็นๆ ชื่นใจเนาะ อิ่ม <coughs> ข้าวสิบบาท มาเต้าอีก <laughs> มีอิ่มนี่จะได้เนาะ ไปขอขอบคุณทุกๆท่านนะเจ้าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันขอทำให้ใจความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดี